ดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปปลูกตะไคร้กันนะคะ ตะไคร้ของเรานะคะนี่ค่ะ ก็เป็นตะไคร้ที่เราไม่ได้ตัดนะคะ ปกติเราจะตัดครึ่งแบบนี้นะคะ หรือว่าตัดลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะ ไม่ให้สิ้นเปลืองนะคะ ด้านบนที่เราตัดออกเราก็สามารถนำไปทำกับข้าวได้เนาะส่วนด้านล่างก็นำไปปลูกนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะพาเพื่อนไปปลูกหมดเลยนะคะ นี่ค่ะไม่ต้องตัดนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ การปลูกตะไคร้2แบบ2วิธีนะคะว่า ปลูกแบบไหนนะคะ ถึงจะได้ตะไคร้ที่เป็นต้นที่สวยนะคะ อันนี้สำหรับอยู่ต่างแดนนะคะ ถ้าอยู่บ้านเราปลูกยังไงก็ได้เนาะ แต่ละที่นะคะ แต่ละประเทศแต่ละที่แต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งดินฟ้าอากาศด้วยเนาะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตะไคร้ที่เราปลูกตอนนั้นนะคะ แล้วก็เป็นกอใหญ่สวยมากๆเลยนะคะ เมื่อปีก่อน แล้วมี คนมาขอนะคะ ก็คือคนที่ผ่านไปผ่านมามาขอนะคะ ประมาณเกือบ 15 คนนะคะแม่เจี๊ยบก็ค่อยๆถอนให้ทีละต้น2ต้นต้น2ต้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้ คือไม่ยอมโตนะคะ อันนี้ก็คือมีปัญหาไปเนาะเดี๋ยววันนี้จะถอนทิ้งนะคะ จะถอนทิ้งแล้วก็จะเอาตะไคร้ของเรามาปลูกแทน ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบที่เราบอกเนาะ ก็คือเรา ทำการตัดนะคะ ก็ตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็รอราก แล้วก็เอาลงมาปลูกนะคะ นี่ ตัวนี้ก็ประมาณ2เดือนแล้วนะ ไม่ยอมโตนะคะ ก็จะเป็นอยู่แบบนี้ โตช้า เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะปลูกแบบนี้นะคะ นี่ปลูกแบบยาวไปเลยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูอีกแบบนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรา พามาดูนะคะ ก็คือตัวที่เราไม่ได้ตัดนะ อันนี้นะคะก็ ปลูกแบบนี้เลยนะคะ แบบไม่ได้ตัด นี่นะคะ เขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เขาก็จะโตมาเห็นไหมคะ สวยเลย แล้วเขาก็จะแตก พุ่มแตกกอนะคะ นี่ค่ะ จะได้หัวที่ใหญ่นะคะ เวลาที่ เขาโตขึ้นมา ปลูกแบบนี้2รอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเด็ด ถอนตัวนี้ทิ้งนะคะ ตัวนี้ก็คือใบหูเสือเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะน่าจะเป็น กระชายนี่ค่ะเป็นต้นกระชายเนาะ นี่หัวกระชายนะคะที่เราเอามาปลูกไว้ เมื่อปีก่อนนะตั้งแต่ปีก่อนนะคะ ดูปีนี้เพิ่งจะโผล่ขึ้นมานะคะเพิ่งจะมีหน่อแตกขึ้นมาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะนี่ อันนี้เป็นกระชายนะคะช่วงนี้ดินแห้งนะคะเพราะว่า ร้อนนะคะแดดร้อนมากๆดูดินแห้งหมดเลย ดูกระถางนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะ ถอนตัวนี้ทิ้งแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปลูกตะไคร้กันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกระถางนี้นะคะก็ เราก็มาปลูกเพิ่มนะคะนี่ค่ะ2ต้นเนาะปลูกเพิ่ม2ต้นอันนี้เป็นหัวกระชายนะคะที่เราเอาหัวมาฝังไว้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนาะ นี่เพิ่งจะ งอกขึ้นมา เยอะเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปปลูก ฝั่งโน้นกันอีกนะคะ จะปลูกใส่ในกระถางเดิมตัวนี้นะคะตัวนี้จะถอนทิ้งนะคะนี่ ตัวนี้ก็เป็นเศษข้าวนะคะที่เราเอาไปให้น้องเหมียวแล้วก็มันแห้งเนี่ย ก็มาใส่ใน กระถางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพรวนดินนะคะเพื่อที่จะให้เขาลงไปอยู่ด้านล่างเนาะกลับดินนะคะให้เขาได้ย่อยสลายเพราะว่าอยู่ด้านบนเขาจะไม่มีการย่อยสลายใดๆนะคะถ้าเราไม่รดน้ำต่อเนื่อง หรือไม่มีอะไรมาย่อยเขา ที่นี่ไส้เดือนเยอะมากๆนะคะกระถางนี้กระถางใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวจะถอนตัวนี้ทิ้งอ๋อ นี่ค่ะ ถอนทิ้ง <coughs> เราเอาไปปลูกก็ได้นะคะ สามารถนำกลับไปปลูกอีกได้นะคะเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขาดูไส้เดือน ไส้เดือนเยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะ ถอนทิ้งไปเลย เสร็จแล้วก็จะพรวนดินอันนี้เป็นดินหมักเศษอาหารนะคะเพื่อนๆจะเห็นพวกเปลือกไข่หรือว่าพวกเศษอาหารที่อยู่ด้านล่างนะคะเนี่ย เห็นไหมคะสีขาวๆดินดำสวยมากเลยนะคะเพราะว่าเราใช้แค่เศษอาหารหมักอย่างเดียว พวกเศษใบไม้ สารพัดนะ เนี่ยมีทิชชู่มีอะไรด้วย ส่วนมากนะคะข้าวเหมียวน้องเหมียวที่เหลือกินนะคะเขาแห้งเขากินไม่หมด แม่เจี๊ยบก็เอามาใส่ในกระถางต้นไม้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาแค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวข้าวเขา จะย่อยสลายนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำก็คือเสร็จนะ นี่ก็มีคนมาขอประมาณ2คนนะคะ ก็นี่ค่ะแม่เจี๊ยบจะให้คนละ1กระถางเล็กนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เอาไว้เผื่อว่าคนอื่นด้วยนะคะ เพราะว่ามันต้องมีคนมาขอเรื่อยๆนะคะ เท่าที่แม่เจี๊ยบปลูกมาเนาะ <laughs> ก็คือทั้งมะเขือทั้งอะไรแม่เจี๊ยบก็แจกจ่ายกันไปนะคะ ก็คือ ชำเอาไว้เพื่อที่จะแจกจ่ายเพื่อนบ้าน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่นี่นะคะ หรือว่าคนไทยที่อยู่บาห์เรนนะคะ เพราะว่าเราไม่ขายนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ ก็ ทิ้งข้อความเอาไว้นะคะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบนะคะ ก็จะชำเอาไว้ให้นะคะ แต่ว่า ไม่มีที่ชำแล้วนะคะ นอกจากว่าจะจองเอาไว้ แล้วก็บอกก่อนล่วงหน้านะคะ ก็จะพยายาม ทำให้นะคะ แล้วก็จะได้แบ่งปันแจกจ่ายกันเนาะ อันนี้เนาะ ก็จะชำเอาไว้ให้ พี่สาวของพ่อโย่งนะคะ ส่วนมากใครนะคะที่ผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาก็จะมาจอดรถ ถามแล้วก็มาขอเรื่อยๆนะคะแม่เจี๊ยบก็จะให้เฉยๆนะคะ บางคนก็ขอซื้อนะ แต่ว่า แม่เจี๊ยบไม่ขายนะคะ ให้เฉยๆ มันไม่ได้มีเยอะพอที่จะขายนะคะ ก็ แบ่งแล้วก็แจกจ่ายกันเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็ พาเพื่อนๆนะคะมาดูวิธีการปลูกตะไคร้2แบบนะคะ ว่าแบบไหนจะปังกว่ากันเนาะก็แล้วแต่ว่า ใครปลูกได้แบบไหนนะคะ แต่ว่าสำหรับของแม่เจี๊ยบนะคะ ปลูกแบบนี้ได้ผลดีที่สุดนะคะ ดีกว่าที่ปลูกแบบตัด เป็นท่อนเนาะ อันนั้นก็แตกแขนงดีนะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยจะโต โตแล้วก็ไม่ค่อยจะลงหัวนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราคอยดูการอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ในคลิปถัดๆไป เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ